คุณไม่มีเงินก็ก็มาเลยผมแจกฟรีได้ แต่ว่าคนไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินก็ไม่มีชีวิตดี คนพิการปกติมาทุกวันกินเบอร์เกอร์ตลอดเวลา ผมชื่อแกเร็ธ เพนนะครับ มาจากอังกฤษ แต่ว่าอยู่ประเทศไทย ยี่สิบ ปีนะครับ เมื่อก่อนนะเป็นผมเป็นนักบินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนชีวิตแล้วผมผมเป็นคนพิการ แล้วก็ทำเบอร์เกอร์ที่คันนายาวนะครับกับครอบครัวนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วผมเป็นนักมวยนะครับ ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วมีไฟแดงที่ทางรถไฟ so ผมรู้ไม่มีรถไฟ แล้วก็ประตูก็เปิดด้วยแต่ที่สองก็ล้มอีกแล้ว แล้วล้มที่ทางรถไฟ แล้วก็นอนหลับประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็รถไฟก็ตัดขาสองขาผมดูไม่มีขา คิดมากโชคดีนะ มีชีวิตอยู่ แฟนบอกคุณทำเบอร์เกอร์อร่อยไหมทำไมไม่ลองขายเบอร์เกอร์ เวลาคนมาที่นี่นะ I ไม่ได้คิดแบบลูกค้า I คิดทุกคนเป็นครอบครัว I เป็นห่วงทุกคน ไม่ใช่แบบเป็นลูกค้าเออเอาเงินอันเดียว I เป็นทำอาหารช่วยคนอื่น คนไม่มีอะไรกินใช่ไหมซันนี่เป็นครอบครัวเหมือนกัน I เป็นคนรักชีวิต I เป็นคนรักทุกคน Love my life. I tell a child, I have some money, go buy something, you happy. มีความสุขมาก แล้วก็บอกแม่นี่ให้เงิน Oh, thank you. สองคนก็คิดสามคนก็คิด แล้วก็คนนี้ก็ดูก็คิดเหมือนกันเฮ้ยคนทำดี I ทำดีเหมือนกันช่วยคนเป็นดีกว่า แล้วก็ที่นี่ทำให้คนพิการฟรีนะ เป็นวันเกิดคุณก็มากินฟรี แล้วก็คนไม่มีเงินก็มากินฟรีได้ ผมอยู่ประเทศไทยครั้งแรกนะ ผมเจอมีแต่คนยิ้ม มีคนน่ารักมาก ที่นี่ผมไปไหนก็ได้ก็มีความสุข